อย่างนะ สวัสดีครับ ผมโอมครับ เป็นบิสโคนะครับ อยู่ฝ่าย marketing วันนี้เนี่ย เป็นตัวแทนของบริษัทโซนะครับ จะมาจับฉลากของเออมอบรางวัลให้กับผู้โชคดีนะครับ ในทริป Seoul to Hong Kong นะครับ ที่จะจัดขึ้น ในเดือนประมาณปลายเดือนพฤศจิพฤศจิกายนนี้นะครับวันนี้เนี่ยผมเป็นตัวแทนของบริษัทโซมาจับในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมนะครับ ก็เดี๋ยวขอเริ่มเลยแล้วกันนะครับ ไหนนะ เดี๋ยวขออนุญาตวางนะครับ ผู้โชคดีประจำวันที่ หนึ่ง ตุลาคมนะครับ ที่จะไปเที่ยวฮ่องกงกับพวกเราคือคุณ พิกุลบุญชมพูนะครับ รหัส ห้าร้อย สองห้าเจ็ด สามสามเก้า ครับผม ยินดีด้วยครับ ยินดีแล้วนะครับ